ชอบอ่ะแล้วมา
เริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกโพสฟรีก่อนเลยนะที่ป่ะและชี้ที่แหน่จากนั้นกอดอกยกขวาครับผมที่หนึ่ง สองยกซ้ายกวักมือเรียกต่อเลยที่และสามและควงแขนครับผมที่สี่ ห้ามือซ้ายชี้ที่เพื่อนเลยครับผมที่หกและปัดไหล่สองครั้งที่เจ็ด แปด และมือลงครับผมที่หนึ่งและมือขวาชี้ที่อกครับผมที่สองค้างสามและแบมือเลยที่สี่โบกมือต่อเลยครับผมที่ห้า หกและถูมือที่เจ็ด แปดจากนั้นครับผมโยกขวาชี้ไปข้างหน้านะครับช้าๆหนึ่ง สองและเยี่ยมโยกซ้ายสามสี่และเร็วครับผมคว่ำห้าชี้ข้างหน้าหกและปัดสองครั้งที่เจ็ด แปดจากนั้นย่ำขวาแบมือขวาเลยครับผมแต่เอามือลงก่อนจังหวะที่หนึ่งนะและแบเลยสองซ้ายสามอกสี่ ห้าและแบอีกครั้งหก เจ็ดและฟรีที่แปด ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองเต้นนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ stand by โพสฟรีก่อนเลยที่ป่ะ ชี้ที่แน่โยกขวาเลยหนึ่ง สองเรียกสามควงแขนสี่ ห้าชี้หกปัดไหล่เจ็ด แปดค้างหนึ่งชี้สองค้างสามแบมือสี่โบกมือห้า หกถูมือเจ็ด แปดชี้หนึ่ง สองเยี่ยมสามและคว่ำลงห้าชี้หกปัดเจ็ด แปดค้างหนึ่งแบสอง สามและอกสี่ ห้าสามหก เจ็ดฟรีแปด เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็นสองฝั่งให้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมโพสเลย ชี้ กอดอกโยกหนึ่ง สองเรียกสามควงแขนห้าชี้หกปัดเจ็ด แปดลงหนึ่งชี้สองครั้งสามแบมือสี่โบกมือห้า หกถูมือเจ็ด แปดชี้หนึ่ง สองเยี่ยมสาม สี่ลงห้าชี้หกปัดเจ็ดและแปดแบมือหนึ่ง สองสามอกสี่สามห้า หก เจ็ดฟรีแปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงเรื่องรักระหว่างเรานะครับ เพลงนี้นะน่าจะมีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าท่าเต้นของเพลงนี้นะฮะเพิ่งขึ้นฟีด TikTok เลยนะครับกำลังเป็นกระแสเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้น ก็สามารถฝึกได้เลยนะครับ เต้นไม่ได้ หรือเต้นไม่ทันนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับ เพลงนี้เต้นเดี่ยวก็ได้ เต้นคู่ก็ดี เต้นหลาย ๆ คนยิ่งสนุกเลยนะครับลองมาฝึกเต้นกันเยอะๆนะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย